มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รัก ดิฉันกมลทิพย์ประพันธ์พงศ์
และผมวิชัยโภชงคารร่วมดำเนินรายการ
เราขอต้อนรับคุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศนะคะ
พบกันเป็นประจำที่สถานีและเวลานี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ เราศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์แบบอธิบาย นอกจากจะศึกษาด้วยกันแล้วทางทีมงานได้จัดเตรียมบทอธิบายพระคัมภีร์ ซึ่งหายากและมีคุณค่าเราส่งมอบให้ท่านฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขสำหรับท่านที่สนใจความหมายของพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งมีหนังสือเล่มย่อยหรือว่าพระธรรมย่อย หกสิบหกเล่ม รวมอยู่ในเล่มใหญ่หนึ่งเล่มนะครับ แบ่งเป็นสองภาคภาคพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่เราก็ศึกษาสลับไปมาระหว่างพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ขณะนี้ก็ศึกษาพระธรรมวิวรณ์ซึ่งเป็นเรื่องของคำพยากรณ์ในยุคสุดท้าย ส่งมอบบทศึกษาให้ท่านฟรีครับที่อยู่ของเราคือพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ คุณผู้ฟังครับเรากำลังศึกษาพระธรรมวิวรณ์ตอนที่แล้วก็เป็นบทที่สิบสอง ข้อสิบหก ในพระคริสตธรรมคัมภีร์หัวข้อเขียนไว้ว่าขันแห่งพระพิโรธ ผมข้ามผมดูสิบหกนะบทที่สิบสองนะครับ ขอเวลาพลิกนะ หาบทที่สิบสอง ผู้หญิงและพญานาค บทที่สิบหกนั้นขันแห่งพระพิโรธนะข้ามไปยังไม่ถึงนะครับ ก็ ข้อสิบหกผ่านไปครับหัวข้อในบทที่สิบสองในพระคัมภีร์ผู้หญิงและพญานาคได้อธิบายถึงผู้หญิงและพญานาคพื้นฐานพื้นเพเนี่ยเบื้องหลังเป็นยังไงครับ เรามาดูกันต่อ ข้อสิบเจ็ด อิสราเอลที่เหลืออยู่ข้อสิบเจ็ดครับ พบแล้วผมจะอ่านครับ พญานาคโกรธแค้นหญิงนั้นมันจึงออกไปทำสงครามกับพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่นั้น คือผู้ที่ได้คือผู้ที่ประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้าและยึดถือคำพยานของพระเยซูและมันก็ได้ยืนอยู่ที่หาดทรายชายทะเล พงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่ หมายถึงคนส่วนน้อยผู้ซึ่งเป็นพยานของพระเจ้าในช่วงเวลานี้คือจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนซึ่งได้รับการประทับตรา แน่นอนครับพวกเขาเป็นพยานทั่วโลก คนที่ประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้าเหล่านี้นำพวกเขากลับไปอยู่ใต้ธรรมบัญญัติของโมเสส ก็ตัดความเป็นไปได้ว่าพยานเหล่านี้คือคริสตจักรนะไม่ใช่นะครับ ช่วงนั้นจะมีลัทธิต่อต้านยิวนะ ลัทธิต่อต้านยิวทุกอย่างเนี่ยได้รับการดลใจจากอำนาจของความมืดหรือว่าซาตาน และในที่สุดสรุปที่ความพยายามของซาตานในการทำลาย ชาติอิสราเอล ตั้งแต่สมัยเดิมมานะครับนะเมื่อครั้งคนยิวนี่เป็นทาสในอียิปต์นะไปทำอิฐให้ฟาโรห์ แล้วก็ต่อมาก็ตะแลงแกงของฮามานแล้วก็ทฤษฎีโหดร้ายของเฮโรดการกวาดล้างของฮิตเลอร์และก็อนาคตนะจะเป็นช่วงการทนทุกข์ใหญ่ ซาตานได้นำการโจมตีต่อคนอิสราเอลเพราะว่าคนเหล่านี้นะครับก็ เป็น พงศ์พันธุ์ที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ และพระคริสต์ก็เกิดมา มาในชนชาตินี้ครับ ต่อไปเป็นบทที่สิบสามบทที่สิบสามหัวเรื่องหลักคือสัตว์ร้ายที่ขึ้นมาจากทะเลและจากแผ่นดิน คุณผู้ฟังครับในพระคัมภีร์เขียนว่าสัตว์ร้ายสองตัวกับหัวเรื่องหลักสัตว์ร้ายที่ขึ้นมาจากทะเลและแผ่นดิน หลังจากแตรคันที่เจ็ดเราจะได้พบกับบุคคลเจ็ดบุคคล พบไปแล้วห้าบุคคลในบทที่สิบสองคือผู้หญิงหรือว่าอิสราเอล พญานาคสีแดงหรือซาตานผู้ชายของหญิงคือพระคริสต์มิคาเอล อัครอัครเทวาทูตาธิบดี และอิสราเอลที่เหลืออยู่ จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ซึ่งได้รับการประทับตราของพระเจ้า และซึ่งจะรอดผ่านช่วงการทนทุกอย่างทุกอย่างทุกใหญ่ได้ ในบทที่สิบสามนี้บุคคลสองบุคคลสุดท้ายจะปรากฏต่อหน้าเรา หนึ่งคือสัตว์ร้ายที่ขึ้นมาจากทะเล เขาเป็นทั้งอำนาจทางการเมืองและ บุคคลหนึ่ง คือสัตว์ร้ายที่ขึ้นมาจากแผ่นดินเป็นผู้นำด้านศาสนา ตรงนี้ทำให้เราเห็นสงครามใหญ่ระหว่างความสว่างกับความมืดธรรมะกับอธรรม ระหว่างพระเจ้ากับซาตาน ซึ่งจะเกิดขึ้นในยุค การทนทุกข์ใหญ่ช่วงปลาย สัตว์ร้ายทั้งสองตัวนี้ร้ายพอที่จะเป็นสัตว์ป่า มีความหมายต่างๆกันตามที่นักอธิบายพระคัมภีร์ก็ตีความว่า เป็นใคร บางท่านก็ถือว่าสัตว์ร้ายตัวแรกนี้เป็นบุคคล แต่บางท่านถือว่าเป็นรูปแบบสุดท้ายของอาณาจักรโรมัน บางท่านก็ถือว่าสัตว์ร้ายตัวที่สองนี้เป็นบุรุษแห่งบาป ขณะที่ท่านอื่นก็ถือว่าเป็นผู้ เผยพระวจนะหรือว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นสัตว์ร้ายตัวแรก ครับตีความกันไปความยากที่เกิดขึ้นจากการที่ไม่สามารถแยกกษัตริย์ออกจากอาณาจักร จอมเผด็จการต้องมีแผ่นดินปกครอง แต่ดูเหมือนว่าสัตว์ร้ายนี่เป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์หรือว่าแอนติไครสต์ซึ่งปกครองเหนืออาณาจักรโรมันที่ฟื้นขึ้นมา ในวิวรณ์บทที่สิบหกข้อสิบบอกถึงที่นั่งของสัตว์ร้าย จากตรงนี้แสดงว่ามีผู้ที่นั่งอยู่บนที่นั่งนั้น และที่นี่นะครับเป็นสัตว์ร้าย หลังจากบอกว่าสัตว์ร้ายตัวแรกเป็นใครแล้วมันก็ไม่ยากที่บอกว่าสัตว์ร้ายตัวที่สองเป็นใคร เขาเป็นคนคนหนึ่ง ผู้เผยพระวจนะผู้นำศาสนาผู้นำในการนมัสการสัตว์ร้ายตัวแรกและเขาเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ด้วยครับ มีอีกความเห็นหนึ่งครับที่บอกว่า Antichrist หรือว่าปฏิปักษ์ของพระคริสต์ คือการปฏิเสธมีพระคริสต์แทนที่จะเป็นบุคคลจริง บอกอีกอย่างนึงคือปฏิเสธพระคริสต์คือคำสอนเท็จมากกว่าเป็นบุคคล เป็นบุคคล เป็นคำสอนมากกว่าเป็นบุคคลนะครับ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นท่านยอห์นเขียนว่า ลูกทั้งหลายเอ่ยบัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแล้วและตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาว่า ปฏิปักษ์ของพระคริสต์จะมีมาบัดนี้ปฏิปักษ์ของพระคริสต์ก็มีมามากแล้วฉะนั้นเราจึงรู้ว่าบัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแล้ว จากพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบแปด ลูกทั้งหลายเอ่ยบัดนี้เป็นวาระสุดท้าย ท่านบอกนะครับเมื่อ สองพัน ปีที่ผ่านมา เรียกว่าเราอยู่ในวาระสุดท้ายมาเป็นเวลานาน ท่านไม่ได้บอกว่าจะมีปฏิปักษ์ของพระคริสต์คนหนึ่ง แต่ว่าในสมัยของท่านครับได้มีปฏิปักษ์ของพระคริสต์หลายคนแล้ว อะไรที่จะบอกว่าคนนั้นเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อยี่สิบสองบอกเอาไว้ดังนี้ครับบอกว่า ใครเล่าเป็นผู้ที่พูดมุสาไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นผู้ที่ปฏิเสธว่าพระเยซูมิใช่พระคริสต์ผู้ใดที่ปฏิเสธพระบิดาและพระบุตรผู้นั้นแหละเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ พูดง่ายๆนะครับแอนติคริสต์หรือ ปฏิปักษ์ของพระคริสต์เนี่ยปฏิเสธความเป็นพระเจ้าของพระคริสต์ต่อต้านพระองค์แล้วก็เป็นศัตรู ของพระองค์ ท่านยอห์นได้บอกให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปฏิปักษ์ของพระคริสต์ว่า ท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จเป็นอันมากจาริกไปในโลก และวิญญาณทั้งปวงที่ไม่ยอมรับ เชื่อพระเยซูวิญญาณนั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า วิญญาณนั้นแหละเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ซึ่งท่านทั้งหลายได้ยินมาว่าจะมาและบัดนี้ก็อยู่ในโลกแล้ว จากพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อหนึ่งข้อสาม บอกอีกอย่าง ใครก็ตามกลุ่มใดก็ตามหรือว่าหนังสือเล่มใดก็ตามคำสอนใดก็ตามที่ปฏิเสธความเป็นพระเจ้าของพระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ในพระธรรมสองยอห์นเราพบว่าเพราะว่ามีผู้ล่อลวงเป็นอันมากที่โอจาริกไปในโลก คนไหนไม่รับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ คนนั้นแหละเป็นผู้ล่อลวงและเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ปฏิปักษ์ของพระคริสต์คือผู้ล่อลวง เขาปลอมเป็นพระองค์แต่ไม่ใช่พระองค์เป็นของเทียมไม่ใช่ของแท้ครับ องค์พระเยซูคริสต์เองได้ตรัสไว้ครับบอกว่าจะมีหลายคนที่อ้างตัวว่าเป็นพระคริสต์ท่านต้องทดสอบพวกเขาเพราะว่าไม่ใช่ทุกวิญญาณเป็นมาจากพระเจ้า เราต้องทดสอบวิญญาณในตอนนี้ เริ่มโดยการทดสอบกลุ่มของเรา หรือกลุ่มที่เราสนใจก่อน พระเจ้าก็เตือนนะถึงเรื่องนี้ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ ได้ว่าจะมีพระคริสต์เทียมเท็จและผู้ทำนายเทียมเท็จหลายคนเกิดขึ้นทำหมายสำคัญอันใหญ่และการมหัศจรรย์ล่อลวงแม้ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรให้ลงถ้าเป็นได้ จะมีพระคริสต์เทียมเกิดขึ้น สามารถทำฤทธิ์มีการอัศจรรย์ ด้วยเหตุนี้สัตว์ร้ายตัวที่สองก็จะทำการอัศจรรย์ได้จริง และเขาเป็น แอนติไครสต์หรือว่าปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ดังนั้นสัตว์ร้ายตัวแรกเป็น ปฏิปักษ์ของพระคริสต์ฝ่ายการเมือง สัตว์ร้ายตัวที่สองเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ฝ่าย ศาสนา ครับด้านการเมืองด้านศาสนา ตรงนี้ครับแม้แต่มารนี่ก็ไม่สามารถใส่ทุกอย่างไว้ในบุคคลเดียว ผมเชื่อว่าทั้งสองบุคคลนี้ หรือสัตว์ร้ายทั้งสองเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ใน ข้อหนึ่งนี้ครับ สัตว์ร้ายขึ้นมาจากทะเล คำบรรยายอำนาจทางการเมืองและบุคคลหนึ่ง ข้อหนึ่งนี้บอกถึงสัตว์ร้ายที่ขึ้นมาจากทะเลบอกว่า และข้าพเจ้าได้เห็นสัตว์ร้ายตัวหนึ่งขึ้นมาจากทะเล มันมีเจ็ดหัวและสิบเขา ที่เขาทั้งสิบนั้นมีมงกุฎสิบอัน และมีชื่อที่เป็นคำหมิ่นประมาทพระเจ้าจารึกไว้ที่หัวของมัน และข้าพเจ้าได้เห็นสัตว์ร้ายตัวหนึ่งขึ้นมาจากทะเล มีคำถามครับว่าใครนำ ออกนำสัตว์ร้ายหรือว่านำเขาออกมาจากทะเล คำตอบก็คือซาตานนำออกมา ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ครับคำหนึ่งคือทะเลทะเลนี้คือภาพของประชาชาติในโลก เปรียบให้เห็นนะครับคนเรานะก็เหมือนกับทะเลหรือประชาชาติหรือมนุษยชาตินะก็เหมือนกับทะเลที่ไม่สงบ มันมีเจ็ดหัวและสิบเขาที่เขาทั้งสิบนั้นเป็นมงกุฎสิบอัน และมีชื่อที่เป็นคำหมิ่นประมาทพระเจ้าจารึกไว้ที่หัวของมัน ซาตานยืนอยู่บนทะเลในที่นี้เล็งถึงพญานาค และก็เป็นผู้นำสัตว์ร้ายขึ้นมาจากทะเลและก็ครอบงำ สัตว์ร้ายหรือว่าบุคคลนั้นนี่คือผลงานของซาตาน สัตว์ร้ายตัวแรกคือบุคคลที่นำอาณาจักรโรมันโบราณที่ล่มสลายไปแล้วนะครับเอาฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ และนี่คือผู้เดียวที่จะนำกลับมารวมกันได้ พระองค์นำพระหัตถ์ หรือ ไม่คล้องแวะนะปล่อยให้ความชั่วเนี่ย มีอำนาจมาชั่วขณะหนึ่ง หรือให้กับซาตานมี สิทธิอำนาจ การเข้าใจคำพยากรณ์ของพระธรรมดาเนียลเนี่ยมีความสำคัญมาก ในการเข้าใจหนังสือวิวรณ์ สัตว์ร้ายตัวนี้คล้ายภาพของสัตว์ตัวที่สี่ใน ดาเนียลบทที่เจ็ด บทที่เจ็ดนั้นหมายถึงอาณาจักรโรมัน ไปจนถึงเขาเล็กๆและความพินาศของเขา สัตว์ร้ายตัวที่สี่ก็ดูเหมือนมีอำนาจแต่ชั่วคราว และจากหัวหนึ่งในเจ็ดหัวก็เกิดสิบเขา ที่เกิดมีเขาเล็กๆเขาเล็กๆเหล่านี้ได้แทนสามเขาและสามารถปราบอีกเจ็ดเขา ทีนี้เมื่อท่านยอห์นเขียนคำพยากรณ์นั้น คำพยากรณ์ส่วนใหญ่ของดาเนียลได้สำเร็จไปแล้วนะครับ สัตว์ร้ายสามตัวแรกในพระธรรมดาเนียลบทที่เจ็ด ก็คืออาณาจักรบาบิโลน มาเปรียบ เป็นสิงห์ อาณาจักรมีเดียเปอร์เซียนี่เป็นหมีและกรีกมาซิโดเนียเนี่ยเป็นเสือดาวก็สำเร็จตามคำพยากรณ์ ทีนี้เมื่อท่านดาเนียลได้พยากรณ์บันทึกเอาไว้เนี่ย เป็นคำเผยพระวจนะ แล้วก็มา สำเร็จก่อนสมัยของยอห์น ดังนั้นท่านยอห์นก็จดจ่อที่สัตว์ร้ายตัวที่สี่และที่เขาเล็กๆนั้น เพราะว่าสัตว์ตัวที่สี่คืออาณาจักรโรมันได้ปรากฏแล้วนะครับ ท่านยอห์นก็มีชีวิตอยู่ในสมัย อาณาจักรโรมันเป็นเจ้าโลก ท่านก็ถูกเนรเทศไป เรียกว่าจะมาไปติดคุกบนเกาะปัทมอสโดยจักรพรรดิโรมันโดมิเชียน มีสัญญาณความอ่อนแอและความเสื่อมปรากฏในอาณาจักรให้เห็น ท่านยอห์นเห็นสิ่งที่เป็นอนาคตของสมัยดาเนียล แต่ในหนังสือวิวรณ์การเน้นอยู่ที่การปกครองของเขาเล็กๆของดาเนียลบทที่เจ็ด และเขาเล็กๆก็ถูกตั้งขึ้นต่อหน้า ต่อหน้าที่เราศึกษาอยู่นี้นะครับเพราะว่าเขากำลังปกครองและควบคุมการฟื้นขึ้นของอาณาจักรโรมัน ในคำพยากรณ์ของท่านยอห์น เขาเล็กๆในดาเนียลบทที่เจ็ด ก็เหมือนกับสัตว์ร้ายของ วิวรณ์บทที่สิบสามนี้ เราจะเห็นว่าความเข้าใจในพระธรรมดาเนียล บทที่เจ็ดเป็นพื้นฐานของการเข้าใจพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ความเข้าใจ พระธรรมดาเนียลบทที่เจ็ดเป็นพื้นฐานของบทที่สิบสาม สัตว์ร้ายคือบุรุษแห่งบาปและแอนติไครสต์ เป็นจอมเผด็จการคนสุดท้ายของโลก ข้อสุดท้ายของบทนี้ยืนยันเอาไว้ครับ บอกว่าในเรื่องนี้จงใช้สติปัญญาให้ดีถ้าผู้ใดมีความเข้าใจก็ให้คิดตรึกตรองเลขของสัตว์ร้ายนั้นเพราะว่าเป็นเลขของบุคคลผู้หนึ่งเลขของมันคือหกร้อยหกสิบหก เรากำลังพิจารณาถึงบุคคลที่เป็นเจ้าโลกมีอำนาจเป็นผู้เผด็จการโลกในวาระสุดท้าย เขาสิบเขา การแบ่งออกเป็นสิบส่วนของอาณาจักรโรมันในสมัยการทวนทุกข์ใหญ่นะครับ เขาเหล่านั้นก็คือ ผู้นำในที่บอกว่าเป็นกษัตริย์สิบพระองค์ที่ปกครอง แผ่นดิน พื้นที่สิบส่วน การตีความหมายอย่างนี้ยืนยันโดย วิวรณ์บทที่สิบเจ็ดข้อสิบสอง เขาเล็กๆนี้มีอำนาจโดยการปราบผู้ปกครองสามคน และต่อมาก็ครอบครองอีกเจ็ดส่วน ก็กลายเป็นจอมเผด็จการของโลก ตรงนี้ยากที่จะบอกว่าหัวทั้งเจ็ดนะเป็นใคร ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบเจ็ดข้อเก้าข้อสิบแปลว่ากษัตริย์เจ็ดพระองค์ กษัตริย์เหล่านี้ไม่ได้ปกครองพร้อมกันเหมือนอย่างเขาสิบเขา แต่พวกเขาปรากฏเป็นลำดับ บางคนตีความหมายว่า พวกเขาเนี่ยหมายถึงจักรพรรดิโรมันบางพระองค์ อย่างเช่นดอมิเชียนที่ปกครองในตอนนั้นที่ท่านยอห์นเขียนอยู่ คนอื่นก็ตีความหมายหัวทั้งเจ็ดนี้เป็นรูปแบบของการปกครองแบบจักรพรรดิโรมัน พวกเขามีแบบกษัตริย์แบบสภาแบบเผด็จการและก็แบบอื่นๆความคิดเห็นที่สามก็ตีความว่าหัวทั้งเจ็ดเนี่ยหมายถึงเจ็ดชาติใหญ่ในสมัยโบราณที่ได้หมิ่นประมาทพระเจ้า ได้แก่โรมกรีกมีเดียเปอร์เซียคาเดีย อียิปต์และอัสซีเรีย ทีนี้แผ่นดินของสัตว์ร้ายซึ่งจะมา ไม่ถึงจะเป็นชาติที่เจ็ด อีกความเห็นหนึ่งเห็นว่าหัวทั้งเจ็ดคือหัวทั้งเจ็ดของพญานาค ซึ่งแสดงถึงสติปัญญาพิเศษ ซาตานก็ให้พลังแก่บุรุษคนนั้นหรือว่าแอนติไครสต์หรือว่าบุรุษแห่งบาป จอมเผด็จการคนสุดท้าย ตรงนี้ครับไม่สามารถยืนยันมีความเห็นหลายอย่างแต่ไม่สามารถยืนยันความเห็นได้ได้และก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามหัวทั้งเจ็ดเนี่ยทำผิดในการหมิ่นประมาท การหมิ่นประมาทปรากฏเป็นสองอย่างครับคือหนึ่ง ยกตัวเองให้เท่าเทียมกับพระเจ้า เรียกว่าทำตัวเป็นพระเจ้าเสียเอง และสองการใส่ร้ายและออกพระนามของพระเจ้าเปล่าๆจักรพรรดิโรมันทำผิดในแบบแรก พวกเขา ยกตัวเท่าเทียมกับพระเจ้า นะครับตอนนั้นก็มีการไหว้ นมัสการจักรพรรดิเป็นพระเจ้า พวกฟาริสีทำผิดในแบบหลังเมื่อเขาหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ว่านะครับสัตว์ร้ายที่ ในที่นี้ครับทำผิดทั้งสองแบบเลย คุณผู้ฟังครับส่งมอบบทอธิบายพระธรรมวิวรณ์ให้ท่านฟรี เขียนจดหมายถึง พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
ฉันอยากพบคำตอบชีวิต หัวใจของฉันค้นหามานานหลายปีแต่ยังไม่พบคำตอบนั้นเลยสักที หัวใจฉันนี้ก็ยังได้แต่คิดคิด ฉันอยากพบคำตอบหัวใจ อยากทราบความหมายในหัวใจที่มืดสนิท อยากพบคำตอบที่ตรงกับในชีวิต เพราะในดวงจิตฉันมีคำถามมากมายและมาวันนี้พบแล้วคำตอบหัวใจ คำตอบสุดท้ายที่หัวใจต้องการเต็มที่คือพระเยซูผู้เป็นคำตอบดีดีและคำตอบนี้ก็เป็นคำตอบสุดท้าย ฉันพบแล้วคำตอบชีวิต องค์เยซูคริสต์นั้นเป็นคำตอบหัวใจ ไม่ต้องค้นหาเสียเวลาอีกต่อไป เพราะในหัวใจพบแล้วผู้ตอบชีวิต ฉันอยากพบคำตอบชีวิต หัวใจของฉันค้นหามานานหลายปีแต่ยังไม่พบคำตอบนั้นเลยสักที หัวใจฉันนี้ก็ยังได้แต่คิดคิด ฉันอยากพบคำตอบหัวใจ อยากทราบความหมายในหัวใจที่มืดสนิท อยากพบคำตอบที่ตรงกับในชีวิต เพราะในดวงจิตฉันมีคำถามมากมายและมาวันนี้พบแล้วคำตอบหัวใจ คำตอบสุดท้ายที่หัวใจต้องการเต็มที่คือพระเยซูผู้เป็นคำตอบดีดีและคำตอบนี้ก็เป็นคำตอบสุดท้าย ฉันพบแล้วคำตอบชีวิต องค์เยซูคริสต์นั้นเป็นคำตอบหัวใจ ไม่ต้องค้นหาเสียเวลาอีกต่อไป เพราะในหัวใจพบแล้วผู้ตอบชีวิต